สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์ คลิปนี้มาแจก Wallet นะครับ จะวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2566 ก็ดีใจกับคนที่เพิ่งได้ครั้งแรกด้วยนะคะ ใครที่ไม่ทันในวันนี้วันต่อไปอาจจะเป็นโอกาสของคุณก็ได้ เพราะว่าแจกทุกวันจะมากจะน้อยก็แจกทุกวันนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เวลาลงคลิปจะได้ไม่พลาดนะ ส่วนการแจกของเราวันนี้ก็ยังคงเป็นการแจกแบบปักหมุดเหมือนเดิม เพราะว่าหลายคนชอบแบบนี้มีความตื่นเต้น มีความแบบรู้สึกเหมือนว่าได้แย่ง ก็ดีใจที่ชอบนะคะ เวลาที่จะสามารถรับอั่งเปาในวันนี้ได้ก็คือ 21:04 น.ลิงก์ซองเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้คอมเมนต์นะคะ ใครที่ยังสงสัยว่าปักหมุดที่คอมเมนต์มันเป็นยังไง ก็คือว่า พอถึงเวลาเดี๋ยวมันจะมีคอมเมนต์บนสุดที่เขียนว่าปักหมุดอันนั้นเนี่ยเราก็กดเข้าไปแล้วก็รับอั่งเปาฟรีได้เลย ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้ ใครพลาดก็ วันถัดไปก็ยังมีนะคะ คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ